สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะไปเรียนรู้กันนะคะในหน่วยที่ สิบ อาเซียนน่ารู้นะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้ในเรื่องของคำทักทายของประเทศอาเซียนใช่ไหมคะเด็กๆ ว่า แต่ละประเทศนะคะ เขา กล่าวคำทักทาย แบบไหนนะคะ เราก็ได้รู้จักไปแล้วนะคะทั้งสิบประเทศ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่อง ดอกไม้ ของประเทศในอาเซียนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยนะคะ ประเทศที่หนึ่งนะคะเด็กๆ บรูไนนะคะ ประเทศบรูไนนะคะ ดอกไม้ประจำประเทศก็คือดอกซิมปอนะคะ เด็กๆดูภาพนะคะ คุณครูเอาภาพขึ้นมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ ดอกซิมปอนะคะ ต่อไป ประเทศที่สองนะคะ กัมพูชานะคะ ดอกไม้ประจำประเทศกัมพูชาก็คือดอกลำดวนนะคะเด็กๆ เด็กๆดูภาพประกอบไปเลยนะคะ ต่อไป ประเทศที่สาม อินโดนีเซียนะคะ ประเทศอินโดนีเซียนะคะ ก็จะเป็นดอกกล้วยไม้ราตรีนะคะ ต่อไป ประเทศที่สี่ ประเทศลาวนะคะ ประเทศลาวดอกไม้ประจำประเทศก็คือ ดอกจำปานะคะ เด็กๆ เด็กๆรู้จักดอกจำปาไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ดอกจำปามีสีขาวนะคะ จะเป็นดอกสีขาวใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆดูภาพประกอบไปเลยค่ะ ต่อไปประเทศที่ห้า มาเลเซียนะคะ ประเทศมาเลเซียนะคะ ดอกไม้ประจำประเทศก็คือดอกบุหงารายานะคะ หรือว่าดอกชบานั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อไป หก เมียนมานะคะ ดอกไม้ประจำประเทศเมียนมาก็คือดอกประดู่นั่นเองนะคะ ต่ ไป ประเทศที่เจ็ดนะคะเด็กๆฟิลิปปินส์นะคะดอกไม้ประจำประเทศฟิลิปปินส์ก็คือ ดอกพุดแก้วนะคะ เด็กๆดูภาพที่คุณครูเอาขึ้นมาให้ดูประกอบไปด้วยนะคะ ต่อไป ประเทศที่แปดนะคะสิงคโปร์ ดอกไม้ประจำประเทศสิงคโปร์ก็คือ ดอกกล้วยไม้นะคะ ประเทศที่เก้าประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะเด็กๆดอกไม้ประจำประเทศของเราก็คือ ดอกราชพฤกษ์นะคะหรือ ดอกคูณนะคะเด็กๆเคยเห็นดอกคูณไหมคะ ค่ะต่อไป ประเทศที่สิบนะคะประเทศเวียดนามนะคะ ดอกไม้ประจำประเทศเวียดนามก็คือดอกบัวนั่นเองนะคะเด็กๆเด็กๆคะ เราได้รู้จักดอกไม้ ทั้งสิบประเทศไปแล้วนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ค่ะถ้าเด็กๆยัง จำไม่ได้เด็กๆไปเปิดดูย้อนหลังได้นะคะตามวิดีโอที่คุณครู พูดไปเมื่อกี้นะคะ ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะจะเป็นแบบฝึกหัดนะคะท้ายบทนะคะแบบฝึกหัดท้ายบทของเรามีอยู่สามหน้านะคะที่คุณครูจะให้เด็กๆได้ทำกันนะคะเด็กๆหยิบหนังสือสาระที่สองขึ้นมาเลยค่ะแล้วเด็กๆเปิดไปหน้านี้นะคะ หน้าแรกนะคะเขาให้เด็กๆนะคะ วงกลมล้อมรอบ ภาพดอกไม้ประจำชาตินะคะให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆก็ดูภาพข้างหน้านะคะว่าเป็นประเทศอะไรและเด็กๆก็ไปหาวงกลมรูปภาพดอกไม้ให้ตรงกับประเทศนั้นนะคะ เด็กๆทำได้นะคะ ค่ะต่อไปหน้าที่สองหน้านี้เลยค่ะ หน้าที่สองนะคะเขาให้เด็กๆหาผลลัพธ์นะคะ จากรูปภาพนะคะแล้วให้เด็กๆเขียนตัวเลขใส่ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆทำได้นะคะ ค่ะต่อไป หน้าที่สามนะคะหน้าสุดท้ายนะคะ หน้านี้เลยค่ะ หน้าที่สามนะคะเขาให้เด็กๆเขียนคำตามรอยประนะคะให้ถูกต้องนะคะ และตรงกับรูปภาพนะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ข้อที่หนึ่งเป็นภาพของอะไรคะเด็กๆ เป็นภาพของโรงพยาบาลใช่ไหมคะ ค่ะ คำศัพท์ของโรงพยาบาลนะคะ ก็คือคำแรกเลยนะคะ เด็กๆก็เขียนบรรทัดแรกเลยนะคะ เขียนคำแรกลงไปนะคะ ตามรอยปะ ทีนี้คำที่สองไม่ใช่คำของโรงพยาบาลเราก็ไม่ต้องเขียนนะคะ เราเขียนแค่คำเดียวนะคะ เด็กๆทำได้นะคะ ค่ะ คุณครูฝากให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยสอนการบ้านน้องเพิ่มเติมด้วยนะคะ และคุณครูฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพของตัวเอง ค่ะ สุดท้ายคุณครูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ